สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
บคุมไม่ได้เลยก็คือน้ำค่ะ น้ำในอควาเรียมคือเย็นมาก ยิ่งถ้าเป็นน้ำทะเลก็คือเย็นนะคะ อันนี้น้ำจืดก็ยังเย็นมากเหมือนกันค่ะ ทรมานสุดๆ
รีวิวอาชีพการเป็นนางเงือกที่ทุกคนไม่รู้ว่าอาชีพนี้มีจริงค่ะทำงานวันแรกเราก็จะเริ่มด้วยการแต่งหน้ากันก่อนเลยค่ะ เราอยู่ในน้ำกันค่อนข้างนานนะคะ หน้าก็จะแน่นนิดนึง เรามีโชว์ตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะ เราก็จะต้องเตรียมตัวให้พร้อม และนี่ก็คือ finish look นะคะ แล้วเราก็จะมาเจอเพื่อนๆในทีมกันนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือทีมนางเงือกที่จะลงตู้กันนะคะ ตอนนี้เราก็มาสำรวจทางลงตู้ที่นางเงือกใช้กันนะคะ ชุดที่จะใส่วันนี้นะคะ ไม่ใช่ของเรานะคะ แต่ว่าเป็นของพี่ผู้ชายในทีมนะคะ วันนี้เขาให้เราลองเป็นครั้งแรก ว่ายน้ำว่ายยากแล้วนะคะ แต่ว่าชุดใส่ยากกว่าค่ะ เราไม่สามารถที่จะใส่ได้ด้วยตัวเองเพียงคนเดียวนะคะ จะต้องมีพี่สตาฟนะคะ มาคอยช่วยเราในการใส่
แล้วเราหมุนตัวลงไปนี่จะแน่นแบบเราจะรัด มันมันจะรัดลงไปเลยมันจะรัดแบบ
ตอนนี้นางเงือกก็พร้อมแล้วนะคะ ไปดูโชว์กันได้เลยค่ะ คลิปต่อไปเราจะมาลงสมาชิกในทีมให้ดูกันนะคะ ว่ามีเงือกตัวไหนบ้าง
Look at this trove, treasures untold. How many wonders can one cavern hold? Looking around here you think, sure, she's got everything.
วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะว่าทำไมนางเงือกถึงอยู่ในน้ำได้นานและหายใจยังไงนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆทุกคนอาจจะถามผิดนะคะว่าหายใจได้ยังไงจริงๆพวกเรากั้นหายใจนะคะเราก็เป็นแค่นักแสดงเท่านั้นนะคะแต่เราใช้การฝึกฝนนะคะในการที่จะเก็บลมในปอดให้ได้มากที่สุดนะคะและที่สำคัญเลยก็คือเรามีเจ้าหน้าที่แต่ละอควาเรียมนะคะที่เขาจะช่วยในการเอาถังออกไปให้เราเพื่อให้เราลงไปเอาอากาศได้อีกทีนึงนะคะแต่ความอึดมันไม่ได้อยู่ที่ถังออกซิเจนนะคะมันอยู่ที่ตัวของนักแสดงเองนั่นเองนะคะก็คือถ้าหนึ่งลมหายใจของเราเราต้องอยู่ให้ได้สักพักหนึ่งจริงๆเลยนะคะเพราะเราไม่ได้คาบออกซิเจนเอาไว้ในปากตลอดเวลาในการแสดงทุกครั้งมันเลยทำให้เราดูอยู่นานค่ะเพราะว่าพวกเราอึดนะคะและพวกเรารู้จักในการแบ่งลมหายใจให้ถูกต้องนะคะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงอยู่ในน้ำได้นานและอยู่นิ่งขนาดนี้นะคะนั่นแหละค่ะคือความลับของนางเงือกทั้งหลายนะคะนั่นก็คือการฝึกฝนนั่นเองค่ะ การทำอาชีพนางเงือกต้องเจออะไรบ้างทุกคนอยากรู้ไหมคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะมาเล่าอีกด้านมืดหนึ่งที่พวกเราทำงานนะคะต้องเจอกันตลอดเลยแล้วพวกเราก็สงสัยมากๆเลยว่าทั้งๆที่พวกเราทำการแสดงอย่างเต็มที่และทำออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้นะคะแต่เราก็ยังเจอคอมเมนต์แย่ๆมาตลอดหลายปีซึ่งเราไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยนะคะถึงไม่สนับสนุนคนไทยด้วยกันเองว่านางเงือกไทยนะคะก็มีความสามารถไม่แตกต่างอะไรจากต่างประเทศเลยนะคะทั้งล้อเราเรื่องแว่นเรื่องชุดเรื่องการว่ายน้ำนะคะทั้งทั้งที่พวกเราก็เป็นแค่นักแสดงนะคะและพวกเรานะคะก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยนะคะมีหลายสำนักที่มาทำข่าวรายงานเรื่องอาชีพของเรานะคะอยากให้ทุกคนสนับสนุนมากกว่าการที่จะมาบูลลี่กันนะคะเพราะยังไงนางเงือกไทยนะคะก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่อยู่ข้างเดียวกันนะคะไม่ควรเหยียดกันแล้วเนาะ คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะเราอยากมาเล่าประสบการณ์การทำงานเป็นอาชีพนางเงือกตลอดสามปีของเราความเสี่ยงในอาชีพของเราเนี่ยแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการที่เราต้องอยู่ในน้ำเป็นเวลานานนะคะแต่มันมีหลายปัจจัยในการทำงานแบบนี้นั่นก็คือคนที่เป็นแพนิคหรือว่าคนที่แบบว่ากลัวน้ำนะคะจะทำอาชีพนี้ไม่ได้เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะต้องดำน้ำลึกนะคะทุกโชว์เลยเพราะแต่ละอควาเรียมนะคะตู้ก็ลึกมากเหมือนกันอย่างต่ำก็ห้าเมตรค่ะและความเสี่ยงอย่างที่สองนะคะก็คือเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในน้ำนะคะถ้าเราเป็นแผลเข้าหูหรือว่าตาอักเสบเนี่ยอันนี้เข้าโรงพยาบาลแน่นอนและปัจจัยที่สามนะคะที่เราควบคุมไม่ได้เลยก็คือน้ำค่ะน้ำในอควาเรียมคือเย็นมากยิ่งถ้าเป็นน้ำทะเลก็คือเย็นนะคะอันนี้น้ำจืดก็ยังเย็นมากเหมือนกันค่ะทรมานสุดๆ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ